การอัดตัวที่อุณหภูมิคงที่ หรือภาษาอังกฤษก็คือ isothermal compressibility isothermal ก็คือว่าอุณหภูมิคงที่ก็คือว่าอุณหภูมินั้นไม่เปลี่ยนแปลงมีค่า constant ซึ่ง isothermal compressibility เนี่ยเขียนเป็นสมการได้เป็นสมการนี้ ซึ่งมันก็คือ Z นั่นเอง ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของ V ก็คือปริมาตรเมื่อเทียบกับ P ก็คือความดัน โดยที่ T นั้นมีค่าคงที่ ถ้าเขียนเป็น partial differentiate แล้วมี T ห้อยแบบนี้คือว่า T คงที่ โดยมันเป็นการวัดความสัมพัทธ์ของ V ที่เปลี่ยนไปของก็คือปริมาตรที่เปลี่ยนไปของ fluid ก็คือของไหล ของไหลก็คือของเหลว แล้วก็แก๊ส แล้วก็ยังรวมถึง solid ด้วย ก็คือรวมถึงของแข็งด้วย as a response to a P change ก็คือที่มันเมื่อความดันเปลี่ยนไปนั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาลองทำโจทย์กัน อันนี้ก็คือ isothermal compressibility ก็จะเห็นว่า the equation of state ก็คือสมการสถานะของ ideal gas นั้นให้มาเป็น PV กับ RT จงแสดงให้เห็นว่า Z ก็คือ compressibility เท่ากับ 1 ส่วน P ก็คือว่าของกรณีที่เป็น ideal gas นี้ ก็อันนี้ไม่ใช่ so อันนี้ก็คือ exercise แล้วเราก็มา solution ตรงนี้ ก็คือว่านั้นมันก็เริ่มจาก PV เท่ากับ nRT แต่ว่าอันนี้ก็คือ ideal gas law กฎของแก๊สในอุดมคติแล้วว่า RT ในกรณีที่เป็น n เท่ากับ 1แล้วเราก็ต้องจำสมการของ Z ให้ได้ ก็คือเราก็ต้องจำสมการนี้ให้ได้ นั่นก็เขียนสมการนี้ก็คือทำบ่อยๆมันก็จะจำได้เองก็คือลบ1ส่วน v partial ของ v เทียบกับอันนี้เทียบกับ p แล้วก็ t คงที่ โอเค ฉะนั้นเราทำยังไง เราก็ใช้สมการนี้มา differentiate เทียบกับ p นั้นก็จะเป็นหน้า diff หลังก็เป็น diff หลัง diff หลังเทียบกับ p โดยที่ t คงที่ บวกหลัง บวกหลัง หลังก็คือ v diff หน้าก็เป็น p ก็เป็น partial diff ของ p ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็เป็นหน้าก็เป็น R diff หลังก็เป็น diff T ก็คือ diff T ส่วน P T ของ T บวกหลัง หลังก็เป็น T diff หน้าก็กลายเป็น diff R ก็เป็น R ส่วน P เทียบกับ T โอเค ทีนี้ เราก็ดูสังเกตรูปนี้มันคือ partial diff ของ V เทียบกับ P ก็คือตัวนี้นั่นเอง โอเค นั้นตัวนี้เก็บไว้ก็คือกลายเป็น P เท่า partial diff ของ V เทียบกับ P แล้วก็ T เก็บไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้จะเห็นว่า partial diff ของ P เทียบกับ P ก็คือ 1 นั้นอันนี้ก็กลายเป็นบวก V อันนี้ diff T เทียบกับ P อันนี้ก็กลายเป็น 0 diff R เทียบกับ P ก็กลายเป็น 0นะฝั่งนี้เป็น 0 นั่นก็จะกลายเป็น diff P del V ส่วน del P เท่ากับย้ายไปก็เป็นลบ V del P ส่วน del P T ก็เป็นลบ V ส่วน P อันนี้ใช่โจทย์ที่เขาถามหรือยังอ่ะทำไมไม่ตรง อ๋อ เพราะว่า partial diff อ๋อ เราก็ต้องย้าย v ไป นั้นย้าย v ไปหามันก็จะกลายเป็น 1ส่วนลบ1ส่วน v dv ส่วน dp t มันก็เท่ากับ 1 ส่วน p โอเค ซึ่งตัวนี้มันเท่ากับตัวนี้แล้ว นั้นมันก็คือ z เท่ากับ 1 ส่วน p ในกรณีของ ideal gas แล้วก็ตอบใช่ไหม ใช่ ก็คือว่า show that z เท่ากับ 1 ส่วน p โอเค แล้วก็ทีนี้มันมีอีกอันหนึ่ง ก็หลักทำคล้ายๆกัน มันก็เป็นเรียกว่า b 1 ส่วน ซึ่งจะให้โชว์เหมือนกันว่า b เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วน t ซึ่งไอ้ b อันเนี้ยมันคือ coefficient of Volume expansion โอเค มันจะต่างกันนิดนึง เพราะว่าอันนี้มัน diff เทียบ T P คงที่ ส่วนอันบน compressibility นั้น มัน diff เทียบ P ที่ T คงที่ มันจะต่างกันนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็ทำเหมือนกันก็คือจาก PV เท่ากับ RT ก็เป็นหน้า diff หลัง diff หลังก็เป็น diff V เทียบกับทีนี้เทียบกับ T โดยที่ P คงที่บวกหลัง ก็คือ V แล้วก็ diff หน้า RT ก็เหมือนกันก็เป็นหน้า diff หลังก็เป็น diff R ส่วน T โดยที่ P คงที่บวกหลัง หลังก็คือ T diff หน้าครับ diff หน้าแบบหน้า diff หลัง อันนี้ต้องเป็น T บวกหลัง diff หน้า diff หน้าก็ต้องเป็น R ส่วน T โดยที่ P คงที่ โอเค ซึ่งเขาให้หา เขาให้ตัวนี้มา dVt เทียบกับ P dVt เทียบกับ P ก็คือตัวนี้นั่นเอง โอเคนะตัวนี้เก็บไว้ diff อันนี้เป็น0แล้วก็เท่ากับอันนี้เป็น t นั้นก็เป็นกลายเป็น1อันนี้ก็กลายเป็น r หน้า diff หลัง diff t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  หน้า diff หลัง นี้กลายเป็น1แล้วอันก็กลายเป็น0นั้น partial diff ของอันนี้เทียบกับ p มันก็คือ r ส่วน p ซึ่ง PV เนี่ยมันเท่ากับ nRT ฉะนั้นถ้า PV เนี่ยมันเป็นเท่ากับ RT โดยที่ n เท่ากับ 1 นั้น R เนี่ยก็จะเท่ากับ PV ส่วน T โอเค นั้นเราแทนลงไปมันก็จะกลายเป็น partial diff ของ T เทียบกับ P มันก็จะกลายเป็น PV ส่วน T ส่วน P โอเคนั้นมันตัดแล้วมันก็จะเหลือเป็น V ส่วน T โอเค ซึ่ง B นั้นมันเท่ากับ อ๋อ แป๊บ B นั้นมันเท่ากับ 1 ส่วน V มันก็จะกลายเป็น B นั้นมันเท่ากับ 1 ส่วน V แล้วก็ที่เราได้ตัวนี้มันก็คือ V ส่วน T นั้น V ตัด V มันก็จะเหลือ 1 ส่วน T นี่ตรงละ โอเค ซึ่งเราก็ตอบได้แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง แล้วก็จบ ซึ่งจะเห็นว่ามันก็ต้องใช้การ differentiate partial diff ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ค่อยๆจัดรูป อันนี้ก็เป็นโจทย์ตัวอย่างของเรื่องของการอัดตัวได้ที่อุณหภูมิคงที่ครับ